ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะฮะทั้งคุณครูและโรงเรียนต่างๆที่มาร่วมงานนะฮะเข้ามาประกวดทราบว่ามา100 กว่าโรงเรียน
กรมอาเซียนก็ได้เปิดรับผลงานเข้าร่วมการประกวดมาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน จนกระทั่งถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ และก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งจากนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไป
สิ่งที่ทุกผลงานเห็นตรงกันก็คือ เราต้องเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นไปในทางทิศทางใด เราจำเป็นต้องปรับตัวและต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อประเทศเพื่อนบ้านของเรา โดยแทนที่จะมองในลักษณะแบ่งเขาแบ่งเรา น่าจะมองเป็น หุ้นส่วนในทางความคิด หุ้นส่วนในการดำเนิน หุ้นส่วนในการอยู่ร่วมกันในประชาคมอาเซียน
เกียนนะอาเกียนที่มัน
ถ่ายทอดเรื่องราวของสองพี่น้องชาวอีสานที่ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าอาเซียน และข้อคิดเรื่องการรวมตัวของการเป็นประชาคมอาเซียนได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนังสั้นเรื่องไอ้อ้ายของนายเกริกเกียรตินรินทร์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศประเภทหนังสั้น ระดับบุคคลทั่วไป จากโครงการประกวดหนังสั้นและคลิปวิดีโอ คนไทยได้อะไรจากประชาคมอาเซียน หรือ ASEAN Thailand Video Contest 2015 ที่จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แบ่งปันมุมมอง ประสบการณ์ และทัศนคติต่อประชาคมอาเซียนค่ะ
คือหนังเรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เป็นธีมอีสานนะครับ ซึ่งเป็นระหว่างพี่กับน้องที่ซึ่งคนอีสานจริงๆแล้วเป็นคนที่ขี้เล่นครับ ชอบความสนุกสนาน ดังนั้นเนี่ยคนน้องกับพี่นี่จะแกล้งกันตลอด ซึ่งน้องมีความสงสัยมากครับเกี่ยวกับเรื่องของราวของอาเซียน ดังนั้นพี่เขาจึงมีกิจกรรมเล่นเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้น้องนั้นได้ทำกิจกรรมก่อนที่จะตอบคำถามว่าอาเซียนคืออะไรครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ผมขอฝากไว้ให้ไปดูในหนังด้วยละกันนะครับ ส่วนเรื่องของสุดท้ายคือพี่มีเรื่องราวที่อยากจะบอกน้องเรื่องสุดท้ายคือการที่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน ซึ่งความเป็นอาเซียนนั้น มีความคิดหวังว่านะครับว่าการที่เรียนรู้ที่เป็นคู่คิด คู่ค้าคู่เจรจานั้นดีกว่าการที่เป็นคู่แข่ง ซึ่งเราจะรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียน ซึ่งเปรียบเสมือนกับการรวมตัวเป็นหนึ่งประเทศ ถ้าเกิดประเทศอาเซียนนี้รวมตัวกัน ทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพื่อที่จะแข่งขันกับโลกอื่น เพื่อที่จะแข่งขันกับทวีปอื่น ผมมั่นใจนะครับว่าอาเซียนจะประสบความสำเร็จ
ขณะที่รางวัลชนะเลิศประเภทหนังสั้น ระดับมัธยมศึกษา ได้แก่หนังสั้นเรื่อง Heart to Heart ของน้องๆจากโรงเรียนวัดทรงธรรมค่ะ ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความรักของหนุ่มสาว โดยใช้ธุรกิจขนมหวานเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ น้องๆบอกนะคะว่า ตัดสินใจทำผลงานชิ้นนี้ส่งเข้าประกวด เพราะเชื่อว่าอาเซียนเป็นเรื่องใกล้ตัว และทุกคนต้องเตรียมรับมือให้ได้ค่ะ
ก่อนที่จะ ทำการประกวดเรื่องนี้นะคะ ก็คือพวกหนูก็คิดกันอยู่แล้วค่ะว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่น่าสนใจ และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของอาเซียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัว แล้วก็เป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยควรจะเตรียม รับมือไว้ในปลายปีนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ ภายในเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักของคนสองคนซึ่งโดนกีดกัน ในเรื่องนี้คือเราจะถ่ายทอดวัฒนธรรมโดยการทำขนมไทยเนี่ยค่ะ ผ่านไปทางต่างประเทศก็คือประชาคมอาเซียนทำให้ตลาดการค้าเนี่ยกว้างขึ้น สุดท้ายเนี่ยในเรื่องคนทั้งสองคนก็ได้รักกัน เพราะว่าการเปิดประชาคมอาเซียนเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนรางวัลชนะเลิศประเภทคลิปวิดีโอระดับอุดมศึกษา
มีบางอย่างที่ผมยังก้าวข้ามมันไปไม่ได้
ได้แก่เรื่อง What Do You Get from Ta
ผมจะโพสต์ ลงเฟซบุ๊กทุกครั้ง ผมไม่กล้า
ผลงานของนายวรชัดแซ่ชัยนักศึกษาจากวิทยาลัยเพาะช่างชิ้นนี้ล่ะค่ะ น้องบอกว่าสิ่งที่เขาได้รับเมื่อประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน คือแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองเรื่องภาษาอังกฤษค่ะ
พูดถึงแรงบันดาลใจครับ คือเหมือนว่าพอเกิดอาเซียนปุ๊บมันมีทำให้คนคนหนึ่งได้รับแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองนะครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องของพี่คนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นครูสอนศิลปะเนี่ยนะครับ แล้วเวลาเขาวาดงาน ออกไปใน แหล่งสาธารณะอย่างเงี้ยครับ มันมีฝรั่งติดต่อมา แต่ว่าเขาก็ไม่กล้าสื่อสารกับพวกฝรั่งพวกนั้นนะครับ ก็เลยเอามาดัดแปลงเป็นพล็อตเรื่องนี้ครับ
หากคุณผู้ชมหรือน้องๆคนไหน อยากชมผลงานหนังสั้นและคลิปวิดีโอทั้งหมดแบบเต็มๆ ก็เข้าไปชมกันได้ที่ YouTube Channel ASEAN Thailand ค่ะ รับรองว่าผลงานทุกชิ้นจะทำให้น้องๆเห็นมุมมองที่แตกต่างกัน และเข้าใจความเป็นประชาคมอาเซียนมากขึ้นค่ะ พี่ก๊อฟวีรศักดิ์เพิ่มพูนถ่ายภาพ พี่โมนาโกตาเม รายการห้องข่าวเยาวชน TNN
เป็นนักเรียนศิลปะคนหนึ่ง
24 รายงาน
ผมใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป และทุกครั้ง
ทุกคนคงเคยได้รู้จักกับคำว่าอาเซียนมานานหลายปี เราพบเจอคนกล่าวถึงอาเซียนในมุมต่างๆ ไม่ว่าจะในห้องเรียน ที่ทำงาน หรือชุมชน ทุกวันนี้มีการพูดถึงการเปิดประชาคมอาเซียนกันอย่างมากมาย ทั้งในแง่ดีและแง่ไม่ดี ที่เป็นแบบนั้นอาจเป็นเพราะเรายังไม่รู้จักอาเซียนดีพอ หรือเรายังไม่รู้ว่า เราจะได้อะไรจากอาเซียน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันว่าอาเซียนคืออะไร อาเซียน Association of Southeast Asian Nations หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นองค์กรทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีประเทศสมาชิกทั้งหมด 10 ประเทศ ได้แก่ กัมพูชา ไทย บรูไน พม่า ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ลาว เวียดนาม สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2510 โดยมีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมและร่วมมือในเรื่องสันติภาพ ความมั่นคง เศรษฐกิจ องค์ความรู้ สังคมวัฒนธรรม บนพื้นฐานความเท่าเทียมกันและผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิก อาเซียนประกอบด้วย 3 เสาหลัก ซึ่งได้แก่ 1. ประชาคมการเมืองความมั่นคงอาเซียน ASEAN Political Security Community หรือ APSC 2. ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ASEAN Social Cultural Community หรือ ASCC 3. ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community หรือ AEC จากทั้ง 3 เสาหลักนี้จะช่วยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ทำให้ตัวเลขการค้าขายสินค้าเพิ่มสูงขึ้น และผู้บริโภคจะได้รับประโยชน์จากการซื้อสินค้านำเข้าจากประเทศสมาชิกอาเซียนในราคาที่ถูกลง การรวมตลาดจะช่วยดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้เข้ามาลงทุนในภูมิภาครวมถึงประเทศไทยมากขึ้น ช่วยให้ประชาชนมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างทั่วถึง สวัสดิการที่มั่นคง และสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องพร้อมเข้าสู่อาเซียนอย่างเต็มรูปแบบ เพิ่มทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ ปรับปรุงความเข้าใจทางประวัติศาสตร์ สร้างบัณฑิตเพื่อมุ่งไปสู่การพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบ สู่การเป็นประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียนกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ